โอ้ไม่มีเหรียญเลยเหลือเนาะ
ทิ้งอับกันนี่ไง
ประตูสี่ประตู
จตุคามเยอะ
นี่อัพเนี่ยเหรอ
สี่ประตูครับ
แต่จริงก็มี
ผมว่า ลวดก็มาหา
เปิดใหม่ๆเลยมาใหม่ๆเลย สดๆร้อนๆ
เอาเอาเอาเป็นกิโลก็ได้นะ
ไม่ได้เออกิโลสองร้อย
จตุคามเนี่ย
ก็ว่าไป
ว่ากันไป
โอ้ย
คาม
โอ้ยสี่ประตูใหญ่โอ้ย
โอ้จตุคามนี่สวยวะ
อือหือ
เอาดูดูดูไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวฮะเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
อันนี้เครื่องรางของขลัง
โอ้จตุคามเยอะเลยว่ะ
พวก ใหญ่ขณะเรานั้นนะห้าร้อยกับ
เนี่ยจบ
นี่น่ะเออ
เออ
ตรงนั้นน่ะนะ
เออ หมดเลยไงกล่องนั่นน่ะ
อืม
หลวงพ่อไอ้นั่นน่ะ
เออ
อุดมอุดมเลยนะ
จะนิเวศ
อุดม อุดม
โอ้โหเนี่ย สร้อยเยอะที่หมายที่บ้านกันเนี่ย
เออสร้อยเออเฮ้ยสร้อยนี่ขายได้
ไม่เป็นไรนี่ไปได้เลย อันนี้ไปได้เนี่ย
อืม
ห้าบาทสิบบาทได้หมดแหละป๋า
ไป ไปเลย
เออสร้อย
เนี่ยสร้อยที่บ้านก็เยอะเลยเนี่ย
ไปไล่ไปไล่
เนี่ยสร้อยนี่สวยว่ะ
มันมี สวยสวย
อืมสร้อยแร่อันนี้อะไรราชบุรีอะไรเนี่ย
แร่เว้ย
นะฮะนะนะนะฮะนะฮะฮะฮะ
เออนี่แร่เว้ย เออนี่แร่
นะฮะ ฮะ เอาแล้วเอาแล้วผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไปแล้วผู้ใหญ่อ่ะ
พระคุณพ่อนิน
เนี่ยนี่ก็ดีนะเนี่ย
เดี๋ยวดูฮะ
เนี่ยนี่ดีนะเนี่ย
ฮะ อุปคุตนะสาธุกันนะนะนะฮะประมาณนี้ นะฮะ
เนี่ยพระอย่างเงี้ยนะ
เอาใส่เข้าไปใส่เข้าไป
เออ
ถ้าพระเก่าๆเนี่ยพศอะไรเงี้ยนะเก่า
เยอะๆเดี๋ยวผมถ่ายไปลงยูทูบ เนี่ย
ฮะ
เออเออถ่ายเลย
ถ่ายไปลงยูทูบเอา
นาย
เก่า
ใส่
อย่างเงี้ยสวย
เก็บมา
คอเลย
อย่างเงี้ยเก็บเงี้ยราชบุรีไหม
เก่าเก็บมา
สอปัญญา
เออเก่าเก็บ
สวย
คลังพระ
สวย
สอปัญญา
สอปัญญาเออ สอปัญญา
วันนี้ลุงจงลุงจงช่องลุงจงประเสริมมาที่แผงพระ
เออ
เฮ้ยองค์เล็กก็มีวะ
ของ ป๋าสอปัญญา
ครับบ้านนา
นี่ครับ สอปัญญา
ปู่ทวด
ครับ
โอ้วัดระฆังเนี่ย
หลากหลายไล่หน่อยไล่หน่อยเออ
สอปัญญาตลาดนัดนะครับ
เออวันพลิกวันพลิก
นี่ ตลาดนัดบันทิก มาชมแผงพระเปิดท้ายเลยใช่ไหมป๋า
เปิด ครับเปิดท้ายเลยครับเปิดท้ายครับ
<laughs> นี่เปิดท้ายของแท้นะครับ
ไม่ได้เปิดท้ายครับ
เปิดท้ายของแท้เลยเปิดท้ายรถ
เปิด หลากหลายครับ
กาฝาก
ชมได้ครับชมได้สั่งได้ส่งได้
อ่า มาเลือกหรือซื้อหากันนะ
กาฝาก
เออเลือกรถได้ครับ
ครับ
หลวงพ่อสายที่ไหน
ฮะ
หลวงพ่อสายที่ไหนรู้จักไหม
เออ
หลวงพ่อสาย
อ่าอ๋อ
หลวงพ่ออะไร
มันจะเท่นะพี่ใหญ่มันลง ยูทูบ แล้วเนี่ยมันมันจะล่อนไปทั่วประเทศไทย
เออไม่ธรรมดานะจะได้ลง ยูทูบ แล้วนะ
พี่ใหญ่แล้วมันมาจะปิ้งเข้ามาแล้วเนี่ย
ใส่เลย
เออนู่นเนี่ยกำลังไล่อยู่นะปะโถเนี่ยของสาบันดามันจะมันจะเห็นไหม โอ้โห ใส่หมวกก็หน่อยแล้วใส่หมวกก็มันเท่
เพิ่งมาใช่ไหมป๋าเนี่ยมาวันนี้เลย
เพิ่งมาเพิ่งมาถึงเดี๋ยวนี้เมื่อกี้ลงรถ
อ๋อเพิ่งเพิ่งรถเพิ่งลงรถตู้มาเลยใช่ไหม
ทหาร เออลงรถตู้มาเอามาลง
อ๋อนี่ครับ พระเพิ่งเดินทางมานะป๋าป๋าสอปัญญาบอกว่าพระเพิ่งเดินทางมาครับสดๆร้อนๆเลย
ครับ ครับ
ไลฟ์สดเลย
สวยครับพระก็
อ๋อ
อ่า
สนใจพรุ่งนี้ตลาดวัดพิกุลเลย
ครับได้เช้าครับแต่คอสะพาน
เช้าใช่ไหมตลาดนัดพิกุล
เฮ้ย
คอคอสะพานวัดพิกุลครับ
คอสะพานวัดพิกุลเช้าพรุ่งนี้
ครับเช้าพรุ่งนี้เช้าต้องเลย
ถ้าถ้าตอนเย็นก็มาที่
เฮ้ยนี่วัดโพ
ที่เย็นมาวัด
ตลาดนัดบันทิก
มี
นี้ครับ
นี่นะครับ
มีครับ
เนี่ยหลวงปู่ทวด
หลากหลายครับนะ
อ่าหลากหลายหลากหลายเขี่ยกองนะครับเขี่ยกอง
เทียกองกวาดได้ครับกวาดได้
ป๋าจะได้ออกดังเดี๋ยวคนมาเข้า
พอดังกันทั้งวันโหนแล้วโทรทั้งคืนทั้งวันครับ
เออ
พี่ใหญ่ถ้าเกิบนึงก่อนดิ <laughs> ผู้ใหญ่ร่วมด้วยช่วยกันอันนี้สองร้อยที่สามร้อยแบ่งกันไปนะครับพวกคุณแล้ว เอาอะไรก็เอาแล้วเดี๋ยวมันมันดังแล้วมันจะคุยกันไม่รู้เรื่อง
เออคุยกันไม่รู้เรื่องนะ
มัน เรื่องบริหารเงินเนี่ยมันจะคุยอีตอนนี้มันยังไม่ดังบอกคุณ โอ้โหไอ้นี่ก็บอกออกมาสองหมื่นนี่ก็ตัวสี่หมื่นห้าแล้วมันมันคุยกันไม่เคยจบนะไม่เหรอให้มันจบกันเบาๆหน่อย
ก็แต่
โอ้โห เดี๋ยวแก้วมาผู้ใหญ่แก้วมา <laughs> นี่แก้วมาผู้ใหญ่แก้วแก้วอยู่รถคันนู้น
ไม่รู้อยู่ไหน
ได้ยังอันไป
อืมพี่เปียกก่อนเลยพี่เปียกพี่เปียกงานใหญ่
อันนี้ก็เป็น
ยังไม่เอาเลยนี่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 ของผู้ใหญ่เขานะ
เออเออไม่เป็นไร
ฝ้ายผูกข้อมือนะครับ
พี่เปียกงานใหญ่
ฝ้ายผูกข้อมือแล้วก็มี
จะจัดการให้ แก้วเลยผู้ใหญ่แก้วอยู่ตรง
อยู่ไหนอ่ะ
ตะกรุดด้วยเนี่ย
ที่ทางผู้ใหญ่แหละอยู่หลังรถผู้ใหญ่อ่ะ
ไม่มี
เฮ้ยไม่มีที่ผมไม่มีแล้ว
โอ
รถ้ผู้ใหญ่ว่า
อันนี้ของแท้เลยนะเนี่ย สายประคตของแท้เลยนะเนี่ย
เออแท้อุ้ย
นี่ของพระแท้ๆเลยนะเนี่ย
เออใช่ใช่ โอ้ต้องต้อง
เออนี่มีมีนี่
ให้ผู้ใหญ่ก็ก่อน
เนี่ย
ด้วยเหรอ
ผู้ใหญ่ก็ก่อนไม่มีว่าแก้วผู้ใหญ่ก็ก่อน นะ
เอาแก้วไปไหนอ่ะ
ตอนบอกผมบอกมันอยู่ตรงนู้นอ่ะอยู่รถพี่นายแหละ
ไม่มีอ่ะ
ฮะเฮ้ย เฮ้ย
โอ้นี่หนึ่งสี่นะลึกนะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
ดูแท้ไหม
เออ
เนี่ยแท้แท้แต่ไม่รู้ที่ไหน
ดูนี่
เออเออ
ไม่รู้พระ
เออไม่รู้ที่
เอาแล้ว เออเอาแล้ว
ปีหนึ่งสี่ด้วย
ผู้ใหญ่เอาก่อนนะเอาผู้ใหญ่เอาก่อนนะ เราเป็นเด็กต้องทีหลัง
ดูว่าแท้นะแต่มัน
เออแท
อุ้ยโอ้โห
้
มันทำไมเนาะ โอ้โห แล้วมัน
เก่าเก็บอันนี้มันเก่าเก็บนะ
<laughs> นาย นาย
พระไม่รู้ที่
นายก็มันเนาะเนาะ
เออไม่รู้ที่ขายยาก
ไม่เป็นไร
ไม่รู้ที่
มันมีที่มาที่ไปไปต้องกลัว
ไม่รู้ที่
มีที่มาที่ไปครับนี่ครับชมได้ นี่ครับสวยครับ
พระแท้ไม่รู้ที่พระดีไม่รู้วัด
เออสวย ตัวนี้สวย กดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้มาเทศใหม่ๆเลยครับ โอ้
ไหนของผู้ใหญ่ไปแล้วไง
เออ
อ้าวไม่รู้ว่าไปไหนรถแล้ว
ซื้อข้าวซื้อข้าวกดไลค์กดแชร์สวยนี่สวยนะครับ
เอ้าแว่นตาไปไหนเนี่ยแป๊บเดียว
เขาสวยครับเออนี่สวย
นี่สร้อยก็สวยป่ะ
เออสร้อยสร้อยสวยครับ
สร้อย สร้อยก็สวย
ไม่แพงนะครับไม่แพงคนไม่แพง
แล้วก็เป็นจตุคามนะครับ
ไม่ไม่แพงครับ
จตุคาม
นั่งตรงนั้นเออ
กล้องลุงจงไม่ค่อยโฟกัสเลยนี่ครับ
เออไม่แพงไม่แพง
เป็นจตุคาม
ดูก่อนนะพี่ถูกๆพระเพิ่งลงรถ
นี่ถอดพิมพ์มาเนี่ย
เออ
เนี่ยถอดพิมพ์
เออ เออเออ
อันนี้ถอดพิมพ์ไอ้นั่นมาไว้
จะเลือกองค์เลือกได้นะพี่สอปัญญาตลาดพระเครื่อง
เออค่าอะไรอ่ะ
บ้านพริก
อ่าบอกเบอร์โทรใหม่
ศูนย์เก้าห้าครับหนึ่งเจ็ดสี่ครับเจ็ดเจ็ดห้าแปดครับสอปัญญา
นี่เกิดโพแทนเนี่ย
บ้านนาครับ
ตะกรุด
กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ
เกิดโพแทน
ตะกรุดเก่าเนาะ
เก่าอ่าเก่าอันนี้น่าจะ
เออ
เกิดโพแทน
เป็นของ
อันนี้เขามาทางใหม่ตะตะกรุด
แมน
เกิดโพแทน
เก่าอ่ะ
แต่ผู้ทักนี่น่าจะเป็นพระ
โอ้โห มันก็สุดยอดอลังการนะกำนัน
อืม
น่าจะเป็นพระ
ถ้าตะกรุดเก่า
สุดยอดอลังการ โอ้โหแล้วมันห้องพักมันใหญ่ขนาดนี้
แต่พ่อเก่าก็แบบ
โอ้ย
ไม่รู้ที่
ใหญ่เลือกไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราซื้อเหล้าขาวสามสิบมาแล้วกัน ตังนี่ตังนี่ท่านกินอะไรซื้อเอ็มขวด
เอาเขาคนนึงคนเล็ก
เฮ้ยเอาขวดเล็กสิขวดใหญ่เดี๋ยวเมาทั้งอำเภอ
เหรียญนี่ก็น่าเก็บ เอาคนเล็ก
เออขวดเล็กหกสิบครับ
เออ
คาราบาวมีเอ้ยคาราบาวมาขวดนึงเดี๋ยวมากินนี่เดี๋ยวมากินนี่ ใช้หน่อยใช้หน่อยวันหน่อยลูกพี่ใหญ่เราเราคนเป็นลูกพี่เนี่ย เอาใจลูกน้องหน่อยกันนะนะกำนันเนาะไม่เป็นไร
เศรษฐีนวโกฏ
เออ
เอาไว้
เออคุณนายไปเยอะๆหน่อยคุณนายดูคัดดูเลยคุณนายดูเลยคุณนายดู
เมื่อก่อนก็ฮิตกันจังอะเนี่ย
เป็นสาม
เศรษฐีนวโกฏเนี่ย
เอออุปคตอุปคต เออ
สายประคตเลยล่ะนะสายประคต
คตดี
นี่ยาอะไรอะ
จะได้ขายไม่ได้ขายได้ได้